ไม่ใช่คิดว่าทุกคนเป็นผู้สื่อข่าวมีโทรศัพท์ปุ๊บเป็นนักข่าวแล้วสามารถจะถ่ายตัวเองทำคอนเทนต์โน่นนี่นั่นอันนั้นคือไปออกในพวกโซเชียลมีเดียแต่ถ้าเป็นโทรทัศน์แล้วมันต้องเตรียมตัวต้องรายละเอียดเยอะเชื่อว่าทีวีทุกช่องยังเปิดกว้างไม่ใช่ว่ากีฬาอย่างเดียวอาจจะเป็นสายการเมืองสายเศรษฐกิจสายบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าขอให้มีต้นทุนใจครับใจต้องชอบก่อนต้องรักก่อนไม่ใช่คิดทำเพื่อเป็นทางผ่าน สวัสดีครับผมวีรศักดิ์ นิลกลัดครับคนในวงการสื่อสารมวลชนกีฬาสายกีฬารุ่นพี่รุ่นน้องจะเรียกว่าแอ๊ดดี้เพราะว่าเป็นนามปากกาตั้งแต่เริ่มทำงานเป็นผู้สื่อข่าวสายกีฬานะครับแอ๊ดดี้หรือว่าพี่แอดวีรศักดิ์ นิลกลัดครับ ผมเป็นคนจังหวัดเพชรบุรีนะครับเป็นชาวเพชรโดยกำเนิดครับพ่อแม่ก็เป็นคนเพชรบุรีแล้วก็มีอาชีพเป็นครูก็ให้การสนับสนุนเรื่องเรียนหนังสือเรียนชั้นประถมที่เพชรบุรีแล้วก็ มาต่อประถมปลายที่กรุงเทพมัธยมที่กรุงเทพแล้วก็สุดท้ายเรียนอุดมศึกษาที่พลศึกษาสมัยเด็กๆตั้งแต่อยู่ที่ เพชรบุรีนะครับก็อยู่กับอาน้องพ่อพ่อกับแม่เนี่ยเป็นครูแล้วก็ ต้องทำงานค้าขายด้วยก็เลยฝากลูกๆไว้กับอาประสาเด็กนะครับเด็กต่างจังหวัดก็ซนแล้วก็ชอบเล่นกีฬาโดยเฉพาะฟุตบอลก็เล่นสมัยเด็กๆก็ไม่เหมือนสมัยนี้ที่มีอะคาเดมี่โรงเรียนสอนฟุตบอลหยุดเรียนหยุดเทอมก็ไปเรียนฟุตบอลแต่ว่าสมัยก่อนก็วิ่ง เตะฟุตบอลกันธรรมดาจนกระทั่ง มาเรียนที่กรุงเทพตั้งแต่ชั้นประถมปลายสมัยก่อนก็คือป .5 ป .6 ป .7 เราเรียนชั้นป .5 แต่ว่าสามารถการเล่นกับรุ่นพี่อย่างป .7 ได้แล้วก็เล่นทีมโรงเรียนได้ตั้งแต่สมัย ชั้นประถมแล้วนะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงมัธยมก็เล่นกีฬาฟุตบอลโดยตลอดเลยเล่นทีมโรงเรียนสุดท้ายแล้วก็เราชอบทางนี้ครับทางบ้านทั้งพี่ทั้งพ่อทั้งแม่ก็แล้วแต่เราว่าจะเลือกเรียนสายไหนอย่างพี่ชาย ก็คือคุณพิษณุนั้นไปสายรัฐศาสตร์ก็เล่นกีฬาเหมือนกันนะครับครอบครัวเล่นกีฬาพี่ชายถัดจากคุณพิษณุไปอีกคนหนึ่งก็ต่อยมวยนะครับมวยไทยอันนั้นสุดท้ายเราก็ไปเรียนที่เกษตรม.เกษตรแล้วก็เป็นนักรักบี้ส่วนคุณพิษณุนี่ก็เป็นนักฟุตบอลของประเพณีจุฬาด้วยก็เล่นสโมสรด้วยสโมสรสมัยก่อนก็ถ้วยงออย่างผมเนี่ยเรียนพละศึกษาเนี่ยต้องทุกอย่างกีฬาหมดหลังจากที่จบมัธยมแล้วเรียนพละศึกษาในยุคเพื่อนร่วมรุ่นพี่ชัยคงศรีวรวรรณชิตาวนิชนี่ก็อยู่ในรุ่นเดียวกัน เรียนพละศึกษาด้วยกันนักฟุตบอลเยอะสมัยนั้นนะครับคือจริงๆแล้วการเรียนสายพละศึกษาเนี่ยโดยตรงและจบแล้วต้องเป็นครูพละนั่นเองแต่ว่าบังเอิญช่วงที่ เรียนอยู่วันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยคุณพิษณุพี่ชายเนี่ยทำงานอยู่ที่สยามสปอร์ตของคุณระวิ โหลทองเราก็ไปคลุกอยู่เสาร์อาทิตย์แล้ว คุณระวินี่มีนโยบายให้ลูกน้องคือนักข่าวระดับรุ่น คุณยอโย่งเอกชัยนพจินดาคุณยอดทองยอดชายขันธชวนะคุณพิษณุแล้วก็อีกหลายคนแต่ละสำนักสิ่งพิมพ์ครับสมัยก่อนหนังสือพิมพ์นั้น มีมากมายทั้งไทยรัฐเดลินิวส์และอื่นๆจะรวมตัวกันเล่นฟุตบอลเป็นทีมสตาร์ซ็อกเกอร์ตั้งแต่ยุคก่อนอาร์เจนตินาได้แชมป์โลกปี 1978 เพราะจำได้ว่าชุด แรกๆนั้นเป็นชุดฟ้าขาวทีมสตาร์ซ็อกเกอร์ผมเรียนพละศึกษาแล้วก็เข้ามาคลุกเสาร์อาทิตย์แล้วก็ตามทีมไปด้วยแล้วก็ได้เล่นตั้งแต่ยังเรียนพละศึกษาเพราะว่าคุณพิษณุบอกคุณระวิเจ้าของทีมเจ้าของสยามสปอร์ตบอกว่านี่เล่นฟุตบอลนะก็เลยได้เล่นต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ทุกวันนี้อายุเกิน 60 แล้วก็ยังเล่นอยู่ หลังจากที่ได้เล่นทีมสตาร์ซ็อกเกอร์เป็นนักฟุตบอลอย่างเดียวไม่ได้ทำงานเพราะยังเรียนอยู่พอเรียนจบตามเส้นทางต้องไปเป็นครูพละแต่ว่าคุณระวิ โหลทองบอกคุณพิษณุพี่ชายบอกว่าเอามาทำงานไหมพี่ชายก็ถามเราบอกว่าก็แล้วแต่คุณระวิก็เรียกเราไปถามบอกว่าอยากทำเป็นนักข่าวไหมเราก็โอเคสิเพราะว่าได้เตะฟุตบอลตอนนั้นเพิ่ง 20 ต้นๆก็เลยได้ทำที่สยามสปอร์ตเป็นแห่งแรกเมื่อ 2523 2524 นะครับทำครั้งแรกแล้วก็ทำเรื่อยๆมาทำหนังสือพิมพ์นะแล้วประมาณสัก10 ปีนิดๆคุณยอโย่งเอกชัยนพจินดาคุณพิษณุไปทำทีวีที่ช่อง 7 เป็นผู้ประกาศข่าวเป็นผู้บรรยายกีฬาแล้ว ด้วยน้ำเสียงเรากับคุณพิษณุนี่เหมือนกันคุณระวิว่าเฮ้ยแอดไปทำงานทีวีที่ช่อง 7 ว่างซึ่งยุคนั้นก็มีเพื่อนร่วมรุ่นที่มาทำงานหนังสือพิมพ์ก็คือคุณบิ๊กจ้าสาธิตเกรียกุลก็เข้าไปทางช่อง 3 แล้วก็ไปตามที่คุณระวิแนะนำแล้วปรากฏว่าทางผู้บริหารช่อง 7 ก็เมตตาก็ให้ทำเริ่มจากทำรายการของคุณพิษณุคือรายการยอดมวยเอกเนี่ยเป็นเหมือนโปรดิวเซอร์เป็นคนทำข้อมูลไปกับกล้องไปกับทีมงานอย่างเงี้ยไปถ่ายทำค่ายมวยถ่ายที่เวทีมวยรายการยอดมวยเอกสมัยก่อนนู้นนะยอดมวยเอกทางช่อง 7นั่นแหละก็ทำตอนหลังก็มีลงเสียงบ้างได้พากย์บ้างแล้วทางช่อง 7 ถือว่าเป็นความเมตตาให้เราบรรยายกีฬาสมัยก่อนกีฬาเขตกีฬาแห่งชาติที่ถ่ายทอดสดช่อง 7 บ่อยๆก็ได้พากย์แล้วก็มาเป็นผู้รายงานข่าวข้างสนามที่สนามเวลาแข่งขันรายงานสดๆเปิดหน้าด้วยออกหน้าด้วยและสุดท้ายก็ได้เป็นคนอ่านข่าวกีฬาแต่เป็นภาคมาก่อนอ่านข่าวกีฬายุคประมาณ 2535 2536 ที่ช่อง 7 นะครับเกือบ30 ปีประมาณ 25 ปีได้แล้วก็มาที่ PPTV HD ช่อง 36 เริ่มเป็นนักข่าวของสยามสปอร์ต ตอนนั้นยังไม่มีสยามกีฬารายวัน มีสตาร์ซ็อกเกอร์ก็เป็นราย 15 วัน ราย 10 วัน หรือรายสัปดาห์ แล้วก็กีฬาสยาม คือเขาแบ่งกัน คุณระวิเขามอบให้ สตาร์ซ็อกเกอร์เป็นคุณยอโย่งเป็นบก.กีฬาสยามเป็น magazine คุณพิษณุเป็นบก.คุณยอดชัยคือคุณยอดทองเนี่ยเป็นบก.หนังสือชูตโกก็เกี่ยวกับฟุตบอลเหมือนกัน ผมเป็นคอลัมนิสต์เป็นเขียนข่าวฟุตบอลไทย สมัยก่อนฟุตบอลไทย ซึ่งแทรกอยู่ในหน้าหนึ่งของ Star Soccer ซึ่งเป็นฟุตบอลต่างประเทศล้วนๆ ส่วนสยามกีฬาก็ไปสัมภาษณ์เขียนเป็นบทความเป็นเรื่องเห็นประวัตินักกีฬานักฟุตบอลนักวิ่ง ลงในกีฬาสยาม แล้วก็ประมาณปี 2527-28 เนี่ยก็มีสยามกีฬารายวัน สยามกีฬารายวันครั้งแรกเนี่ยเป็นผู้สื่อข่าวมวยสายมวยนะเขาทรายยุคมวยไทยก็พวกฉมวกเพชรห้าพลังเนี่ยต้องไปเวทีมวย มวยต่อยที่ไหนก็ต้องไปมวยก่อนเลย ไม่ใช่ทำสายฟุตบอลเลยนามปากกาแอ๊ดดี้มาจากพี่ชายคุณพิษณุเขาบอกว่าแอดอ่ะเป็นออกให้ดูเหมือนฝรั่งฝรั่งอินเตอร์หน่อยแอด A D ก็เติมตัว D Y ไปตัวก็กลายเป็นแอ๊ดดี้ชื่อเล่นแอดพี่ชายก็บอกเป็นแอ๊ดดี้ก็ใช้อยู่นามปากกาเดียว จริงๆทุกวันนี้โลกเปลี่ยนไปเยอะแล้วเปลี่ยนเร็วมากนะครับไม่ใช่มีแค่สื่อออกทางหน้าจอโทรทัศน์อย่างเดียวเพราะว่ามีทั้งเพจมีทั้ง YouTube คือแพลตฟอร์มมันมากมายทุกคนนั้นสามารถจะออกจอได้แต่ถ้าออกจอแบบเป็นทางทีวีสาธารณะต้องมีการเตรียมตัวหน่อยไม่ใช่คิดว่าทุกคนเป็นผู้สื่อข่าวมีโทรศัพท์ปุ๊บเป็นนักข่าวละสามารถจะถ่ายตัวเองทำคอนเทนต์โน่นนี่นั่นอันนั้นคือไปออกในพวกโซเชียลมีเดียแต่ถ้าเป็นโทรทัศน์แล้วต้องเตรียมตัวต้องรายละเอียดเยอะก็ยังเปิดกว้างนะเชื่อว่าทีวีทุกช่องยังเปิดกว้างไม่ใช่ว่ากีฬาอย่างเดียวอาจจะเป็นสายการเมืองสายเศรษฐกิจสายบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าขอให้มีต้นทุนใจครับใจต้องชอบก่อนต้องรักก่อนไม่ใช่คิดทำเพื่อเป็นทางผ่านอย่างรุ่นผมเนี่ยรุ่นก่อนไม่งั้น อยู่ไม่ได้นานขนาดนี้ไม่งั้นก็ต้องไปทำอย่างอื่นคือเดี๋ยวจะบอกอ้าวก็คนรุ่นนี้มันตกรุ่นตกยุคไปแล้วหรือเปล่าถึงไม่มีคนจ้างงานแต่เราก็อยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้มันเป็นชีวิตไปแล้วเป็นชีวิตไปแล้วเพราะว่า ปกติเนี่ยงานทั่วไปไม่ว่าจะเป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจเนี่ย60เกษียณแต่ว่าของเราไม่มีเกษียณเราได้ทำงานแล้วรู้สึกมีความสุขคือโดยปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยคลุกคลีกับโซเชียลมากนะครับก็คือ ไลฟ์สไตล์เป็นคนรุ่นเก่าแต่ก็ติดตามบางทีตามแต่ว่าก็ดูแต่ว่าไม่ได้เข้าไปเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งคิดว่าเงียบๆไปแต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังทำงานอยู่เป็นผู้บรรยายทั้งเป็นคอลัมนิสต์อะไรต่างๆสำหรับหลายๆคนที่ติดตามงานอยู่ก็ช่อง36นะครับเป็นผู้บรรยายเป็นพิธีกรรายการกีฬาแล้วก็ยังมี บทความในหนังสือพิมพ์สยามกีฬารายวันนะครับสัปดาห์ละครั้งแล้วก็ยังมีบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลในเพจต่างๆบ้างซึ่งถือว่าก็เป็นงานของเรางานของเราซึ่ง ก็ไม่ได้ สนับสนุนให้ไป ทายใจกันอะไรนะครับแต่ว่าก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ว่าความน่าจะเป็นมันเป็นยังไงเราคิดว่าคงจะต้องอยู่ตรงนี้ไปอีกสักพักหนึ่งเพราะว่าถ้าหยุดทำงานแล้วเดี๋ยว <laughs> กลัวจะเฉาอะครับ